กลับมามีสติใหม่ สติอยู่กับพุทธเจ้า ทีนี้จับตัวสติให้เจอนะ จับตัวสติให้เจอ สติกับสมาธิเนี่ยมันต่างกัน ไม่เหมือนกัน ถ้าไปเพ่งแต่สมาธิไปเพ่งแต่พระพระหรือไปเพ่งที่ลมหายใจ นั่นเขาก็ติดฌานเหมือนเดิม แกะไม่ออกเลยรูปฌานกับรูปฌาน กลับมามีสติเนี่ย สติก็คือตัวระลึกเนี่ย รู้ รู้ว่าหายใจ รู้เข้าไปอยู่ที่พุทธ รู้ไปอยู่ที่โธก็ได้ หรือรู้ไปอยู่ที่พระพุทธเจ้า พระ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  คือสติที่มันไประลึกรู้ อย่าไปรู้อยู่ที่ความคิด อย่าไปรู้อยู่ที่กาย อย่าไปรู้ที่อารมณ์ แม้แต่ฌานเนี่ยก็เห็น มันจะเห็นชัดเลยนี่คืออารมณ์ฌาน อารมณ์สมาธิ ก็ไม่ติดอยู่เนี่ยมัน จับที่ตัวสติตัวเดียว สติที่มันระลึกอยู่เนี่ย ที่มันตื่นอยู่ สติที่มันตื่น จับตัวนั้น หรือใครขึ้นพระนิพพานได้ตัดร่างกายเลย ก็บอกตัดอวิชชาตัวเดียวคือตัดกายเนี่ย ตัดก่อนจะขึ้นพระนิพพานเนี่ยมันต้อง